สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู กราฟของ forex ผมนะครับ ก็ มีอยู่แค่10เหรียญเองนะครับ ไม่รู้ว่าจะจุไม่รู้ว่าจะเป็นหมูหรือจ่านะครับ อาการน่าจะหนักๆนิดนึงนะครับ ก็ผมลงทุนไว้ที่ forex นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ Bitkub นะครับ แล้วก็ Binance นะครับ พวก เป็น Bitkub เนี่ยก็จะเป็นแบบพวกเงินเยนนะครับ เงินเยนๆเพราะว่ามันขึ้นช้าลงช้านะครับ ถ้าเป็น forex เนี่ยมันขึ้นเร็วลงเร็ว ชิบหายเร็วครับ เดี๋ยวเราไม่เสียเวลาแล้วเข้าไปดู กราฟกันเลยดีกว่า นะครับ ตอนนี้ก็ นะครับ อย่างที่เห็นครับแดงเขือกนะครับ13เหรียญครับ ครับผม ก็ถือว่าหลักประกันอยู่แค่เหรียญเดียวครับ 1.73 ครับ หลักประกันครับ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นหมูหรือจ่านะครับไม่รู้เหมือนกัน ต้องมารอลุ้นกันดูนะครับ อาการน่าจะหนักนะครับ ไม่น่าจะรอดผมดูแล้ว นะครับ ครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ พุ่งอย่างเดียวครับ ครับดูเทรนมันดูลายมันแล้ว นะครับผมว่าไม่น่าจะขึ้นได้มากกว่านี้นะครับ ไม่น่าจะขึ้นได้อีกนะครับ ตอนนี้ก็ภาวนาให้มันลงอย่างเดียวนะครับ ถ้ามันลงก็ไปต่อครับ ถ้ามันลงก็ไปต่อ <laughs> ถ้า หมดนี้ก็ สักพักครับจนกว่าจะมีตังค์นะครับ จึงจะเล่นได้อีกนะครับ เราเล่นคู่ทองอยู่นะครับ ฐานเฟรม1นาทีนะครับโอ้โห ตอนนี้นะครับ ดูแล้วมีแท่งดำๆแล้วครับ เหมือนจะกลับตัวไงไม่รู้ เจอแนวต้านครับนี่ครับเจอแนวต้าน นะครับไม่ลดเทศนะครับ เจอแนวต้าน แนวต้านได้อยู่ประมาณช่วงนี้ครับ หลุดแนวต้านไปไม่ได้นะครับ เหมือนว่า พวกขายนะครับ เจ้าไม่รู้ว่าใครขาย พอขายปุ๊บมันก็ไม่ไปต่อครับ เหมือนกระหน่ำซื้อเงี้ย พอกระหน่ำซื้อเสร็จแล้วพอเขาขายปุ๊บ มันก็หยุดอยู่ตรงนี้ มันก็จะไม่หลุดแนวต้าน หรือมันจะหลุดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ เพราะเรา แมงเม่าครับสายแมงเม่าเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะเทรนส่วนใหญ่มันเทรน เทรนขาลงนะครับ เทรนขาลงนะครับ ลงมาเยอะแล้ว นี่ฮะนี่ก็เทรนขาขึ้น นี่เทรนขาลงนะครับ มันจะไปทิศทางไหนนะครับ ต้องรอดูนะครับ จะเป็นหมูหรือจ่า นะครับ ก็ไม่ใช่ครั้งแรกของผมอะ ซื้อกี่ทีก็ไม่เคยถูกทางนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็นี่ก็คือความฝันของผมแล้วครับ ความฝันผมก็อยู่ อยากได้สักประมาณสัก วันละ500เหรียญอย่างเงี้ย เยอะไปเปล่า500เหรียญเยอะไหมบอก วันละเหรียญวันละ100เหรียญเนี่ยโหพอแล้ววันละ100เหรียญ พอ นะครับ วันละ100เหรียญถือว่าพอละชีวิตพอละ ไม่ขออะไรละนะครับ100เหรียญใช่ไหมครับ100เหรียญมาดูที่ว่าวันละ100เหรียญ ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็100เหรียญนะครับคำนวณ นะครับ100เหรียญนะ ดูว่า100เหรียญจะราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ33ครับคูณ100นะครับ พอแล้วเยอะไปด้วยซ้ำมาละ50ดูสิ50เหรียญโอ้โห พอแล้ว หมดละบอล6ละ50เหรียญก็ถือว่าเยอะมากละ อย่างต่ำก็ไม่ต่ำกว่า50เหรียญ ไม่เกิน100เหรียญ พอแล้ว ชีวิต ครับมีแค่นั้น นะครับ ไม่เยอะ ก็ เราไปดู Bitkub ดูดิ มันเป็นยังไง Bitkub ครับ เป็นลักษณะไหนก็วันนี้ Ethereum ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 3.63% นะครับก็คือว่าขึ้นเยอะอันนี้มันจะขึ้นเร็วลงเร็วเหมือนกันตอนนี้ Ethereum นะครับ บิตคอยนะครับบิตคอยก็ขึ้นไม่เยอะลงไม่เยอะ ก็เรื่องปกติของบิตคอยนะครับเจ้าของตลาดนะครับ ก็ Ethereum นี่ถือว่าไปแรงมาแรงนะครับ ก็เงินทุนเราจะก่อนมี 30,000 นะครับ ก็เอาเงินเดือนออกปุ๊บก็โอนเข้าไปเป็นบิตคอยเลย ก็โอนเข้ามาเป็น Bitkub ทั้งหมดนะครับ ก็ลุ้นอยู่นะครับมันก็เล่นไปเท่าไหร่ 2,000 นะ โดนเล่นไป 2,000 ครับยิ่งเยอะยิ่งเงินเยอะ ยิ่งไปเยอะยิ่งเงินน้อยยิ่งไปน้อย นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติแล้วครับแต่เราเล่นเงินเยอะมันก็ไปเยอะมันขยับนิดเดียวมันก็ไปเยอะ อยู่ที่เงินเรานะครับ พอเงินเล่นเงินเยอะก็ไปเยอะเงินน้อยก็ไปน้อย นะครับ ก็วันนี้ก็วิ่งกันอยู่นะ ก็ดูเราดูท้ายตารางว่าตัวไหนมันวิ่ง ดูเหรียญหมาดิ 6 บาทนะครับ 6 บาท มีมูลค่า 6 บาทนะครับ <coughs> นะครับ ก็ดูวันนี้อะไรขึ้นมานะครับ วันนี้บวก 24 ชั่วโมงนะครับ RDN นะครับ บวกไป 17% นะครับ บวกไป 17.26% นะครับ ดูสิ ไปยังไง กราฟมันไปยังไง ดูกราฟมันสิ เหรียญนี้ไม่เคยเห็นนะครับ เหรียญนี้ 19 บาทเหรอ น่าสนนะ ดูดิ โอ้ ขึ้นเว้ย ดีดขึ้นเลยนะครับ นอนมานะ นอน รุ่นเล่นแบบนอนๆมา นี่ก็ดีดขึ้นเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็หันหัวลงนะครับ ก็ดูก็นะครับ ขึ้น เดี๋ยวขึ้นแล้วลงนี้แหละ เดี๋ยวดูเหรียญที่มันติดลบดิ ลบ 8.68% นะครับ COMP นะครับ ติดลบไป ดูดิ หัวมันทิ่มขนาดไหน ก็ไม่เชิงว่าทิ่มนะครับ มันก็ไม่ถือว่าลบมากนะ มันเทรนขาลงแหละ แต่ว่ามัน เขาเรียกว่าไง มันวิ่งลงอะ ไซด์เวย์อยู่ เทรนไซด์เวย์อยู่นะ ไทม์เฟรม 1 นาทีดิ ก็ลงอยู่ แต่ว่าก็ไซด์เวย์อยู่นะ โอเค ดู Bitkub ดิ Binance ครับ มาดู Binance ครับ Binance มีไม่เยอะครับ มีเหรียญเดียวนะครับ ลงทุนไป 200 บาท แต่ก่อนมัน 400 ถึง 500 อ่ะ ผมไม่ถอนนะ <laughs> ผมฝากไว้เรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าฝากไว้เรื่อยๆ ปล่อยเหมือนว่าปล่อยลืมอ่ะ <laughs> นะครับ เมื่อปล่อยลืม เดี๋ยวเรามาลุ้นของทองนะครับ จะไปยังไง แต่ผมว่ามันเจอแนวต้านอ่ะ มันเริ่มจะลงแล้ว มันเริ่มจะหันหัวลงแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าหันหัวได้เท่าไหร่นะ ต้องรอลุ้นพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตอีกทีว่าเป็นยังไงมายังไงนะครับ ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ